ท,ทุกคนข้าแกงปักใต้ครัวเมืองลุงจ้าทุกคนเห็นไหมตรงนี้จะเป็นรถไฟประจวบเดินมาเส้นทางรถไฟเลยเลี้ยวซ้ายมาเลยนะหน้ารถไฟเลยก็จะเจอฮะนี่ฮะข้าแกงใต้ร้านนี้เลิศที่สุดอันดับหนึ่งนะจ้าฉันขอบอกนะฮะนี่ฮะเลิศมากทุกคนดูสิยิ่งใหญ่อลังการนะนี่ฮะดีมากรถไฟเห็นไหมคะเดินมา น้าตานามากทุกคนดูนดมีมุมขนมหวานด้วยนะจ๊ะทุกคนดีเรามาช่วงที่คนแบบสุดใหญ่ต้องออกไปฮะทุกคนก็เลยเรา้องมานั่งข้างในนะคะจะได้เงียบๆนะครับทุกคนอ,อันนี้ช่องรองช่องหลักช่องหลักฮะทั้งสองช่องนี่สําคัญเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนเพ <s> ียงแต่ว่า พอดีมีสองเบอร์มันก็เลยให้สมัครอีกช่องหนึ่งไปโดยอัตโนมัติอร่อยมากแกงใต้เมืองพัทลงุงคือที่สุดคืนนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะถามกันมาตลอดทางว่าแกงใต้ที่อร่อยที่สุดอยู่ที่ไหนสบเนี่ยฮะแกงใต้เมืองลงุงตรงรถไฟเลยเขาบอกนะฮะจะบอกให้แกงใต้มีเยอะนะไปจังหวัดไหนก็เจอท่านจะบอกว่าช่องนี้ได้ไปเหยียบแล้วเนี่ยแสดงว่านั่นคือที่สุดของการที่ควรจะไปนะฮะอร่อยมาก ส, <ala> สุดๆฮะี่าบหมูซี่โครงอืมอร่อยแบบนี้ต้องกินไม่หมดแน่เราเยอะอร่อยแบบนี้ต้องไปกินที่โรงแรมฮะเดี๋ยวเค้กอเไปกินที่โรงแรมดีกว่าเนาะบางคนกินข้าวเนี่ยกินสั่งเยอะๆแล้วก็กินไม่หมดแล้วก็ทิ้งกินกว้าง่งเพราะเรา ถึงจะใช้ช้อนกลางแต่มาระยาตาวคุณจะกินให้หมดเพื่อจะพิสูจน์ได้เห็นว่าอร่อยจริงอือร่อยมากอยาพาไปกินขอเขาใส่ถุงไปกินต่อดีไหมไอ้กูตไอเดียไหมอร่อยมากคือที่สุดอ่ะนี่เป็นยอดมะม่วงหิม,มาพานต์ยาล่วงยาล่วงหัวครกอืมเยอะมาก น้ำตักเองได้เลยค่ะทุกคนอยากน้ําอ,อันนี้ขาหมูชะมวงนะทุกคนหมดมากขาหมูชะมวงอันนี้ของใต้อีกอันหนึ่งนะคะเมนูเลิศทั้งเลิศอ,อ,อร่อยมากยิ่งกินยิ่ง,งอร่อยไม่น่าเบื่อฮะแกงใต้จัดจ้านอืมอร่อยมากเดี๋ยากกินหมูหวาน <The> ไว้หมูหวานไม่ธรรมดาทุกคนมีความเป็นนุ่มเนียนแล้วก็มีความเป็นเหมือนไม่ใช่แค่หวานนะทุกคนมันมีความอร่อยอ่ะเข้าใจไหมหอืมอุดรอย อร่อยจริงนะทุกคนฉะนั้นต้องเสิร์ชหาทุกคนนี่ต้องเสิร์ชหาในกู o ก l e ไม่เจอนะข้าวแกงปักใต้พเม,มืองลุงเนี่ยมันทำไมไม่ขึ้นอ่ะต่ต้องถามเขาแล้วเพราะว่าบางคนต้องเสิร์ชหาดันไปติดอีกร้านนู่นร้านนี้ก็จะงงนะเพราะแกงใต้ร้านนี้เราควรจะบอกต่อให้ชาวโลกรู้ไงไม่นั้นนะ่ไปติดร้านอื่นแล้วก็เสียของถูกไหมร้านดีๆแบบนี้ต้องบอกต่ออ,อร่อยมาก อร่อยโคตรเลยอืมอืมอร่อยมากอืมยอดหมูอย่างเงี้ยอร่อยหากินยางก็ยอดหมูนยังริกก็อร่อยมาป้อนอันนี้ฮะโรงแรงมั่นรักดูอยากรู้ทางจากที่นี่ไปกี่กิโล 1.8กิโลทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินจากร้านแกงใต้ที่อร่อยที่สุดแห่งนี้นะฮะ25นาทีเองเดินทุกคนจะเดินชมเมืองไปด้วยไงที่นี่ก็ไม่ไกลจากช่องเขากระจกนะฮะจากร้านทุกคนนะฮะมีที่เที่ยวเขาเยอะอ่าวมะนาวอ่าวน้อยอ่าวประจวบทุกคนอุทยานราชพักหัวหินเดินเลยมานนี้เลยทุกคนอย่ามัวแต่แวะหัวหินนะจ๊ะอร่อยมากทุกคนถ้าเกิดใครมา ประจวบใช่ไหมจะต้องนึกถึงอะไรก่อนหัวหินประจวบกกอนเลยทุกคนอ่าวมะนาวอ่าวน้อยใช่ป่ะวัดห้วยมงคลก็ไม่ไกลนะทุกคนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่จําได้ไหมวัดเกาะหลักก็ไม่ไกลทุกคนถูกไหมฮะหาดวรนลกรผลผนบฏิพัฒน,น์นะทุกคนแต่อยากแนะนําให้ไปเขาเต่าฮะที่มีหาดใสน้อยอันนั้นสวยมากโคตรชอบเลยทุกคนสวยจริงฮะอืมอ้มสิดยอด คือมีความร้อนแรงทุกคนร้อนแรงแป๊บหนึ่งก็จะหายแล้วก็จะกินต่อได้เลยทุกคนอยู่ยกินต่อเรื่อยๆนะฮะอร่อยมากเลยฮะสุดยอดอืมิมชลินต้องลงค่ะอย่างนี้มิชลินต้องลงค่ะย้าอีกทีหนึ่งนะฮะมาประจวบนะฮะเลยมาเลยหานั่งรถไฟมาลงประจวบเดินมาประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเองนี่ฮะรถรางรถไฟนะรถไฟเรียบขนาดไปฮะเจอร้านเขาแกงใต้เมืองลุงทุกคน เมื่อกี้แอบถามน้องเขาช่อน้องแอนผู้ใส่ดีกันเองมากเลยเจ้าของร้านไม่หยิ่งเลยทุกคนหืยหูย้อดคนเข้าตลอดเลยทุกคนบรรยาก,กาศกันเองอุ้ยมันจะตัดแล้วเหรอโอ้ยมันจะเต็มทุกคนมันจะตัดแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้หมดเลยทุกคนต้องไปโพสที่โรงแรมแล้ว